คือจริงๆคือตอนนี้ทำร้านบะหมี่เป็นแบบกล่องพร้อมกินครับผม
เออเออ
เออคือคือจริงๆอ่ะเริ่มจากผมมีเพื่อนเป็นเชฟแล้วแบบผมอะอยากให้เขามาช่วย คือผมอะอยากทำอาหารของแม่
เออ
อาหารที่แม่ทำให้ผมกินบ่อยๆอ่ะ
เออ
ขายอะไรอย่างงี้เลยเลยชุเลยคุยกับคุยกับเพื่อนอะไรเงี้ยว่าแบบ ให้มาดูแบบ ให้มาดูสูตรมาดูเขาเรียกว่าเบื้องหลังบ้านให้หน่อยอะไรเงี้ยเพราะเราไม่รู้เรื่องไงแต่คุยไปคุยมาก็เลยแบบเฮ้ยทำบะหมี่ขายกัน เออทำบะหมี่กันเพราะเพราะผมมาชอบกินก๋วยเตี๋ยวมากอยู่แล้ว ก็เลยสังเกตได้ในรายการจะมีก๋วยเตี๋ยวแบบแทบทุกแทบทุกอี
ใช่
พี อะไรเงี้ยเราชอบกินก๋วยเตี๋ยวมากแล้วแล้วก็แบบรู้สึกว่าตอนนี้ในตลาดมันจะเป็นแบบเส้นหมี่
อืม
แต่เราอะชอบกินบะหมี่
ลุก
เส้นสีเหลืองก็เลยทำเป็นบะหมี่
อืม อืม
เป็นบะหมี่ที่มันสะดวกพร้อมทานออกมา
เป็นบะหมี่แบบไหน เออ
ก็คือจะมีสองเส้นครับผมจะมีเส้นเส้นบะหมี่เป๊าะซึ่งหากินยากเป็นเส้นแบนกับบะหมี่เส้นกลมธรรมดาแล้วก็จะคลุกกับ
อ่า อ่าอ่า
หมูสับหมูชิ้นหมูเด้งแล้วก็ซอสสูตรของเรา
อ่
อะไรอย่างเงี้ย
อร่อย
า
ก็โปรตีนสูงด้วยสำหรับใครที่ดูแลสุขภาพ
มาก
เออ
คือคือคือไม่ได้ไม่ได้มันไม่ได้เป็นอาหาร healthy แต่แค่มันโปรตีนสูงเฉย
เออ
สูตรนี้ไปได้มายังไง
ก็คือก็คือเป็นสูตรที่คิดกันเองกับเชฟครับผมกับ
เออ
เพื่อน
อ่า
ลงทุนเยอะไหมเนี่ย
ๆไม่เยอะครับผมเพราะว่ามันด้วยความที่เราพูดตรงนะมันก็มันเป็น
แบรนด์เนี้ย
Delivery เราไม่ได้มีหน้าร้านมันไม่ได้ต้องลงทุน
อืม
มันไม่ได้ต้องลงทุนอะไรใหญ่โตอะไรเงี้ย
อ่า
มันแถมแถมเราทำ Delivery เราเองก็สามารถทำอย่างอื่นไปพร้อมๆกันได้
อ่า มันก็
เป็นแฟนถามฝากถามต้องกดยังไงถึงจะได้กิน
เออ เออ ใช่
ก็เอ่อขอโทษด้วยช่วงนี้คือไม่อันนี้มัน
อย่าบอก อย่าบอกนะว่าอย่าบอกนะว่าออเด
อ้าว
ไม่ใช่ไม่ใช่
อร์ยังไม่พร้อมหรือว่ายังไงเออ
พร้อมพร้อมขายพร้อม
ขอโทษด้วยคือช่วงนี้อาจจะอาจจะยากนิดนึง
เออ
เริ่ม
มันยังไงเพราะว่ามัน
ตัวเหรอคะ
ไม่ได้เตรียมตัวเพราะว่าด้วยด้วยความที่เราเพิ่งเปิดมาประมาณเราเราเพิ่งเราเพิ่งเปิดมาประมาณ
อร่อยมันหมด ออกไปทางแบบว่าเออ
ฟิล
เอ่ออาทิตย์กว่าๆอาทิตย์นิดๆแล้ว
เออ ระบบพัง
แล้วเราไม่ได้ไม่ได้คาดเราไม่ได้คาดหวังว่า
ระบบล่มเหรอ
มันจะตอบรับดีขนาด
มันจะผลตอบรับดีขนาดนี้ตอนนี้ก็กำลังเร่งขยายการผลิตอยู่ครับผมคือตอนเนี้ย
เอ อ เออ
วีคแรกอ่ะเราตั้งใจคิดว่าวันละหนึ่งร้อยกล่อง
โอ
เออ
้
แต่ว่า
ว้าว มันได้มากกว่านั้นเหรอ
พอมันพอมันวีคแรกมันหมดเร็วมากก็มาวีคที่สองเนี่ยก็เลยขยายเป็นสองร้อย
เออ
สองร้อยอะไรเงี้ย
สองร้อยกล่อง เออ
มันยังมันก็ยังหมดเร็วอยู่
เออ
ทีมงานมีน้อยเหรอคะ
ฮะ
ทีมงานมีน้อยเหรอคะ
ก็ต้องมันทุกอย่างมัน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 เร็วเกินที่เราจะขยาย
มันใหม่ๆหมดเลยใช่ไหมอ่า
อ๋อ
คือคือเราเราก็ต้องทุกวันนี้ก็เลยต้องรีบรีบหาคนเพิ่มหาอะไรเงี้ย
เออ
อ่
อ่
มีเทค
า
า
นิคไหมคะ ถ้าแบบถ้าจะต้องแบบสั่งให้ทานต้องเป็นยังไง
เออ
ก็แค่ตั้งนาฬิกาปลุกไว้สิบเอ็ดโมงก็เข้าแอปกดเลย
โอ้
จริงๆคือตอนนี้มันเปิดร้านอ่ะผมมีแอปหลังบ้านใช่ไหมก็คือพอสิบเอ็ดโมงปุ๊บมันเด้ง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 ก่อนเลย
แอป เออ
เออยอดล่าสุดมันหมดภายในกี่นาที
ไม่เมื่อเมื่อกี้ใช่
ใช่
วันนี้เลยนะ
เออ
นาทีหนึ่ง
เนี่ย ได้กิน
อาเล็กไม่ได้กินแล้วนะถ้าอย่างเงี้ย
อย่างนี้คนตื่นมาสอง
เออ
ไม่
นาทีก็ไม่ทัน
ไม่ได้
คือเราก็
นะดิ
เออไม่ได้กินแล้วอ่ะ
ต้องพูดไปก่อนคือมันแต่เมื่อเมื่อกี้หนึ่งนาทีหมด
เออ
เออ
จริงๆแต่ว่าก็คือ
เออ
ก็คือ
ขิงอ่ะ
คืออนาคตมันจะง่ายขึ้น
เรื่อง
เออ
เพราะเราจะขยาย
เออ เออ
ขอโทษลูกค้าก่อนเลย
ต้องขออภัยลูกค้าด้วย
เอ อ
เออตอนนี้อาจจะยังต้องรอก่อน
แต่ว่ามันก็ ต้องก็ต้องรอก่อน
เออ
รอบหน้าคืออะไรนะ
ไม่ไม่คือสิบเอ็ด สิบเอ็ดโมงตั้งนาฬิกาไปเล็กว่ามีโอกาส
เออ
นี่ อะไรนะ
พรุ่งนี้สิบเอ็ดโมง
อ๋อจำนวนเพิ่มไหมคะ
เปิดทุกวันสิบเอ็ดโมง
ก็คือใครตื่นสายหน่อยไม่ได้แล้ว
พรุ่งนี้ก็เพิ่มพรุ่งนี้ก็เพิ่มอืมครับผม
ลงทุนเยอะไหมอาเล็ก
เป็นคำถามที่เมื่อกี้เขาถามไปแล้ว
แรงมาก
ขอโทษ
ก็ตอบ
ยอมยอมยอม
ก็ตอบพี่เขาไปสิ
เล็ก
ก็เออ
เดี๋ยวจะเพิ่มขยายการลงทุน
เนี่ย
บอกไปเลยว่าแบบ
เพิ่มเลย
อ๋อโอเคโอเคตอนเริ่มอ่ะ
หลักล้าน
เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย
ตอนเริ่มอ่ะตอนเริ่มอ่ะตอนเริ่มมันไม่
ฉันไม่ได้ยินฉันไม่ได้ยินจริง
ตอนเริ่มไม่ได้ลงเยอะเพราะว่ามันเป็น delivery แต่ว่าพอเราต้องขยายอ่ะมันก็ต้องเริ่มต้องใช้ใช้
หันมาฟังทางนี้ คนถ่ายอยู่นี่
มันก็เริ่มต้องใช้ทุนทุนขยายเยอะ อ่าด้วยด้วยคนด้วยด้วยครัวด้วยอะไรเงี้ยครับผมก็ต้องก็ต้องเริ่มลงทุนเพิ่ม
เออ อ่า
คือคือเปิดเปิดธุรกิจเพราะว่าจะสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างครอบครัวหรือเปล่าคะ
อ่ะ เออ อุ้ย
เออ
มันก็เป็นหนึ่งในการเอ่อปูทาง
เออ
เออ
สู่อนาคตอันสดใส
เออ
แปลว่าพวกลูกค้าที่สั่งนี่คือเป็น
เออ
มีส่วนร่วมกับการ
เออมีส่วนร่วมกับสินสอดของบ้าน
ของคุณโบ
เออ
คุณ
ก็เป็นไปได้
เออไม่ต้องใส่ซองนะเราเราไม่ต้องใส่ซองแล้ว
งั้นพี่ซื้อบะหมี่ที่ไม่ใส่
เอ
แต่
ซอง
พี่ไม่ใส่
ว่าแต่
อไม่ใส่ซองแล้ว
ซองนะ
เออไม่เป็นไร
เออ
อาหารในงานน่าจะเป็น
บะหมี่
บะหมี่
อ่า
ไม่ไม่แต่คือตั้งใจ
ไม่ก็ก็
ทำธุรกิจเพราะว่านี่หรือเปล่า
ไม่ใช่คือคือเราเราเองก็คือช่วงนี้เลยก็ยุ่งมากอยู่แล้วในวงการ
อนาคต
เออ
เพราะว่าเราเองก็ถ่ายซีรีส์ถ่ายหนังตอนเนี้ยก็ยุ่งมากเหมือนกันแต่ว่าแต่ว่ามันก็เป็นอะไรที่เรารู้สึกว่าพอเราโตแล้วอ่ะ เราเราเรารู้สึกว่าที่ผ่านมาเราเราใช้ชีวิต สบายไปหน่อยเราไม่เคยเราไม่เคยเราไม่ค่อยได้ใช้ชีวิตแบบ ต้องต้องสมองคิดเยอะอะไรพวกนี้แต่พอตอนนี้เราแบบ ได้แบบมาลงมือทำของกับมันเต็มๆจริงๆเนี่ยมันก็เราก็รู้สึกสนุกดีแล้วก็รู้สึกว่ารู้สึกว่าพอเราได้ลงเอาจริงกับอะไรสักอย่างเราเองก็ทำได้ครับ
แล้วทางโบเขาชื่นใจ
เขาก็บอกว่าเก่งมากเก่งเขาก็ชมเขาก็แบบเขาก็แบบให้กำลังใจด้วยเพราะเพราะว่า ช่วงเนี้ยคือนอกจากถ่ายใช่ไหมนอกจากถ่ายซีรีส์ถ่ายอะไรพวกเนี้ยเราก็จะวุ่นอยู่กับมือถือคุยคุยตามงานตามนู่นตามนี่อย่างเดียวอะไรเงี้ยมันก็เลยมันก็เลยจะวุ่นวุ่นนิดนึงเขาก็แบบเขาก็อยู่ข้างๆแหละว่าก็ก็ก็สู้ๆแบบเก่งมากอะไรเงี้ย
อ่า อ่า
เขาทำตำแหน่งอะไร
เขาทำตำแหน่งอะไร
โบครับ
เออเขามีตำแหน่ง
เป็นเอ่อเป็นกำลังใจหลักครับผม
อ่า
จ่ายเงินไหมจ่ายเงินไหม
นึกว่า เออ นึกว่าเตรียมเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
โอ้โห
เตรียมเป็นเท่าแก่เนี้ย
เดี๋ยวนะ
ชม
แล้วอย่างนี้โบได้กินแบบรัดคิวเลยไหม
เออ เออ
อะไรนะครับ
โบได้กินรัดคิวเลยไหมคะ
กดไหมโบต้องกดไหม โบมีสิทธิพิเศษกว่าคนอื่นหรือเปล่า คิดอยู่คิดอยู่ตอบอีกดีแล้วนะ
อ่ะ ตอบดีนะ
ต้องขอโทษคุณลูกค้าด้วย
โตโต
คือคิว
พอ
ก็คือ
มันมีคิวแรกอยู่แล้วใช่ไหม
คิวหนึ่งก็ต้องเป็นแฟนอยู่แล้ว
ศูนย์บอกคิวศูนย์เลย
อ๋อเขาไม่ได้คิวแรกเขาคิวศูนย์
เออไม่
เขาไม่มีคิวอยู่แล้วไง
หรือ
เป็นเป็นเออโบพอดีโบเป็น คิว คิว ซี
อ่า
หรือว่าร้อยกล่องแรกคือโบหมด
ฮะ
ร้อยกล่องแรกคือโบหมด
ไม่เขาก็ไม่ได้เขาก็ไม่ได้ชอบกินบะหมี่อะไรขนาด
บะหมี่สินะ
เออ
นั้น นานๆกินทีเหมือนกัน
เขาเป็นคนอะไร
อ๋อ
เออเอาอย่างนี้มีเวลาให้เขาหรอเพราะว่าแบบห่างไกลกันพอกลับมาอยู่ใกล้กันแต่แบบเอ้ยเรา
เออ
ก็ทำ
ก็มัวเออมัวแต่
แต่ว่า
เออ
ทำงานไง
ก็คือ ก็ก็เป็นเรื่องที่เข้าใจกันเพราะว่าเราเราเองตอนอยู่ตอนอยู่ที่นู่นเราก็รู้อยู่แล้วว่าเดี๋ยวกลับมาโบก็คือต้องลุยงานเหมือนกันเราเองก็ลุยงานเหมือนกันก็มีเวลาว่างก็ค่อยเวลาค่อยให้เวลาเจอกันแต่ว่าแค่ช่วงเนี้ยพอเจอกันผมเองก็แบบ
ยุงยุงยุงเออ
บะหมี่
เขางอนไหมเขางอนไหม
เขาไม่งอนเขาเข้าใจ
โดนบินบ้างหรือยัง
เออ
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
มียังเสีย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 งสามมายังพี่เล็กอย่างเงี้ยมายัง
ทำไมเราไม่ชวน
ยังยังยังเพราะเราบอกเขาเราบอกเขาว่าเออเดี๋ยวอนาคตนะถ้าเกิดมันไปได้ไกลนะหนูอยากได้อะไรพี่ซื้อให้หมดเลย
โอ้ เออ
โอเค
เออ
ทำไม
ไม่ไปได้ไกลนะ
เออ
เออ
เราอยากได้บ้านอยากได้รถ
เตรียม เอ อหนูอยากได้พี่อะค่ะเออ เออ
ต้องขายได้สักวันละแสนกล่อง
อ่า
ลวกลวกมันเลยลวกมันเลยลวกเส้นมันเลย
วันละวันละแสนไม่วันละแสนกล่องปุ๊บยังไงไปขอเลย
ฮะ
เออ
ผมไม่ได้วันละแสนกล่องนะ
เออวันละแสนกล่อง
เออ
พูดเลยพูดเลย
เออ พูดไว้พูดไว้
พูดเลยพูดเลย
พูดไว้
พูดเลยถ้าได้แสนกล่องจะทำยังไง
พูดไว้ เฮ้ยมันมันขนลุกอยู่นะถ้ามันได้อะ เอ
มันได้จริงนะ
อทำอะไร เออ
ผมสาธุก่อนตอนนี้
เออ
เอาละ
วันละหรือว่า
แต่ว่า
วันละ
วันละอ๋อ
วันละ วันละ
เอาไงล่ะ
นี่ขายทั่วโลกเหรอ
เออ
เฮ้ยอย่าไป
ขายแค่ประเทศไทยก็ได้แล้ว
เฮ้ยอย่าไปนี่นะมันได้นะ
เออ
เออ
ทำระบบหลังบ้านดีๆ
ไม่ทำไหม
ถ้าเกิด ต่อให้ไม่ถึงแสนน่ะ
เออ
ผมก็อยากอยู่ดี
เออ อยากแต่งกับเขาอะเนาะเออ
พูดดีพูดดี พูดดีมาก
เอาเป็นว่าฝากด้วยครับผมเข้าไปติดตามได้ใน ไอ จี
โอ้
แล้วก็ TikTok นะครับ Noods N O O D S T H ครับผมฝากด้วยครับ
เออ
อ่าแล้ววันเกิดล่าสุดวัน
อ่าอ่าวันเกิดละ
วันเกิดอ่ะ
เกิดแฟนสาวเรา
คะวันเกิด
เขาให้อะไร
ครับผม
เขาเปย์นะ
เขาให้สร้อยข้อมือ
อันนี้ป่ะอันนี้ป่ะที่ใส่อยู่ป่ะ
ใช่
เฮ้ย
โชว์โชว์โชว์
นี
แสบ่ตา
มันไม่ใช่เราเลยอะ
ไหนเขาดูหน่อยเขาดูหน่อย
โอ๊ยจับหูหน่อยจับหูหน่อย
เอาเอาเอาแบบว่าเราไม่ได้ตั้งใจ
ฝั่งนู้นเรียกอะฝั่งนู้นเรียกฝั่งนู้นเรียกอะไร
อ๋อ ปกติเราเราสายนี้เราแบบนี้เหรอเราแบบ
เราก็ใส่เราก็มีอ c เซสซอรี่ของเราบ้างอยู่แล้วแต่ว่าก็อันนี้ก็น่าจะเป็นแบบ
อ๋อ
feel Gen Z
ใช่
เออ
accessory Gen Z
เออ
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 เพราะมันมีความวิบวับ
ใช่พอได้ปุ๊บก็เลยต้องไปไปทำหน้าเลย
อ่ะ
ให้มันดูแบบเข้ากับอ
อ๋อให้มันดูเจนซีเหรอ
c เซสซอรี่ที่ได้มาซะหน่อย
หรอ
อ๋อ
หยอกหยอก
อันอันนี้มาที่เขาบอกว่าส่งมาส่งมาไม่ทันวันเกิดอันนี้หรือเปล่าใช่
ใช่เสร็จไม่ทันอะไรเงี้ย
เฮ้ยแต่มันมันสวยอ่ะ
สวยไหมสวยเนาะ
สวย มันวิบวับมาก
อ่ะโชว์นี่นะโชว์กล้ามนิดนึงโชว์กล้ามกล้ามยังไงนะกล้ามแน่น
มันเป็นเพชรค่ะเนี่ย เออ อ
คราวที่แล้วมีสัมภาษณ์ผมบอกว่า
เออ
ไม่บอกหรอกว่าอะไร
ใช่ใช่
ใช่
เออเนี่ย
เออ
ใช่
แล้วผมก็ไม่รู้ว่าวันนี้มีสัมภาษณ์
อันนี้อันนี้ต้องบอกอ่ะ เออ
เออ
เหรอ
เออไม่รู้
ก็เลยต้องบอกไง
ก็เลย
จริงๆมางานวันนี้ผมแทบไม่รู้อะไรเลย
ก็ใส่โชว์ไปเลย
นอกจากมาโปรโมทซีรีส์
เออ
เอา
ไม่รู้ว่าด้วยต้องมีสัมภาษณ์ผมก็เลยใส่มา ไม่งั้นไม่ใส่มาหรอก
เออ
ใช่เหรอ
เราอยากอวดด้วยหรือเปล่า
เออ
อ่ะมีไหมล่ะ
นะ แรงมาก
เขาอิจฉาเขาอิจฉาเออ เขาอิจฉากันไปหมดแล้วเนี่ยตอนเนี้ยเออ
หลายดอกอะนะวันนี้หลายดอก
กลับบ้านไปวินแล้วค่ะ
หลายดอกละเออ
หลาย
หลายดอกละหลายดอกละเออ
หรอ
อ่ะโชว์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 อีกที โชว์อีกทีมันมีความหมายทางใจกับเรายังไงบ้างสร้อยเพชรอันเนี้ยเออ
happy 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 ครับผม เขาเขา อย่าถามสิจำไม่ได้
เออทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
โอ้ยจำไม่ได้
โบโบมีบอกว่าแบบอันนี้มันคืออะไรอะไรอะไร
เอามีความหมายใช่ไหม
เราเราไม่รู้ชื่อของมัน
อ๋อ
เขาเขารู้
อุ้ย
อุ้ย
อ๋อคืนเหรอ
เฮ้ย
อ๋อคืนเหรอมันเป็นชื่อหินไงชื่อ
จัง
อ๋อ
พลอยอะไรเงี้ยเราจำชื่อไม่ได้
เออ เออ
อันนี้มันเป็นคู่ไหมเพราะว่าโบก็ใส่คู่ด้วยปะ
จำได้แต่
เป็นมีเอ่อโบทำไว้ก่อนแล้วมีคล้ายๆกันเฉยๆ
อ่
แต่ว่า
ไม่ไม่ไม่ได้
า
คู่กัน
เหมือนกัน แต่ว่าก็
จำชื่อสร้อยไม่ได้แต่จำได้แต่ชื่อโบ
ใช่ครับผมจำจำจำชื่อโบไม่ได้ก็แปลกแล้ว
เออ
หลายดอกอ่ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ